بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่า บาบุฟัฎลิบินาอิลมาซาญิดวัลฮัซซิอะลัยฮานะครับนั่นคือเรื่องที่เกี่ยวกับความประเสริฐของการสร้างมัสยิดนะครับและก็ศาสนาส่งเสริมให้เรานั้นสร้างมัสยิดนะครับมีหะดีษที่รายงานจากท่านอุสมานบินอัฟฟานนะครับเป็นหะดีษของท่านอุสมานบินอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับซึ่งหะดีษเนี่ย ผู้ที่รายงานอีกคนคือท่านอุบัยดิลละห์อัลคาวลานีนะครับท่านได้เล่าบอกว่าท่านได้ยินท่านอุสมานบินอัฟฟานได้กล่าวนะครับในยุคสมัยท่านอุสมานนั้นท่านอุสมานได้ทำการขยายมัสยิดนบีนะครับจนกระทั่งว่ามีคนเนี่ยพูดกันบอกว่าอินนะกุมอักซัรตุม พวกท่านเนี่ยทำมากไปแล้ว นะครับทำมากไปแล้วท่านอุสมานจึงกล่าวขึ้นบอกว่าวะอินนีซะมิอตุนนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลเพราะว่าฉันทำแบบนี้นะเพราะว่าฉันได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าหมายความว่าทำอะไรพี่น้องหมายความว่าการขยายมัสยิดนะครับท่านรอซูลได้กล่าวบอกว่ามันบะนามัสยิดันยับตะกีบิฮิวะจฮัลลอฮ์บะนัลลอฮุละฮูมิสละฮูฟิลญันนะห์ท่านรอซูลบอกผู้ใดก็ตามที่สร้างมัสยิดหลังหนึ่งซึ่งการที่เขาสร้างมัสยิดนั้นเขากระทำเพื่อหวังรางวัลหวังความโปรดปรานใช่ไหมครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนคนคนนั้นโดยกับการสร้างบ้านให้กับเขาเหมือนกับสิ่งที่เขาได้สร้างหรือเหมือนกับขนาดที่เขาได้สร้างในดุนยาเอาไว้ซึ่งบ้านที่อัลลอฮฺตะอาลาจะสร้างให้สร้างที่ไหนพี่น้องสร้างบนสวรรค์นะครับฉะนั้นหะดีษบทนี้นะครับเป็นหะดีษที่มีความสำคัญนะครับที่บอกให้พวกเรารู้ถึงบทบัญญัติหนึ่งของอิสลามนั่นก็คือการสร้างมัสยิดนะครับฉะนั้นการสร้างมัสยิดนั้นบทบัญญัติอิสลามนั้นคือมุสตะฮับบะห์นะครับส่งเสริมให้เรากระทำนะครับท่านรอซูลสั่งใช้ให้เราทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนใดที่ไม่มีมัสยิดนะครับเราก็ควรที่จะสร้างมัสยิดนะครับแต่ถ้าหากว่าในที่นั้นไม่มีมัสยิดนะครับชุมชนนั้นไม่มีมัสยิดฮุกกลมจากเดิมเนี่ยมุสตะฮับจะเปลี่ยนเป็นฟัรดูกิฟายะห์แปลว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องสร้างเพราะอะไรพี่น้องเพราะหากว่าในชุมชนไม่มีมัสยิดแปลว่าในชุมชนนั้นก็จะไม่มีญะมาอะห์เพราะเวลาที่มีมัสยิดก็แปลว่าในชุมชนนั้นก็จะมีญะมาอะห์หรือมีกลุ่มก้อนของคนที่เขายึดมั่นนะครับร่วมมือกันในการปฏิบัติคุณงามความดีในการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่คือประการแรก ประการที่สองในหะดีษบรรดาอุลามะบอกว่าหะดีษบทนี้นะครับได้ยืนยันและบอกให้เรารู้ถึงฮุกกลมอีกประการหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการรักษาความสะอาดนะครับซึ่งศาสนาส่งเสริมนะครับให้เรารักษาความสะอาดของมัสยิดเวลาที่มีมัสยิดแล้วนั้นศาสนาส่งเสริมให้เรารักษาความสะอาดภาษาอาหรับเรียกว่าตันซีฟนะครับนั่นคือการรักษาความสะอาดอีกคำหนึ่งที่บรรดาอุลามะบอกรักษาความสะอาดแล้วก็ต้องมีอีกอย่างหนึ่งคือตัตฮีรแปลว่าขจัดให้สะอาด นะครับซึ่งสองคำนี้มีความหมายคล้ายคลึงกันแต่บรรดาอุลามะใช้แตกต่างกันบรรดาอุลามะบอกว่าเมื่อมีมัสยิดมัสยิดนั้นจะต้องรักษาความสะอาดที่เรียกว่าตันซีฟฮุกกลมคือมุสตะฮับชอบให้กระทำหรือสมควรที่จะปฏิบัตินะครับและเช่นเดียวกันมัสยิดก็จะต้องมีการตัตฮีรแปลว่าขจัดให้สะอาดแตกต่างกันยังไงพี่น้องตันซีฟรักษาความสะอาดในสิ่งที่เราสัมผัสได้เช่นขยะสกปรกกวาดเก็บเศษขยะนะครับเช็ดถูทำความสะอาดนะครับนี่คือของการสิ่งที่เราเห็นภายนอกส่วนตัตฮีรแปลว่าขจัดให้สะอาดบริสุทธิ์เนี่ยเป็นความหมายที่ครอบคลุมทั้งสิ่งที่เราจับต้องได้มองเห็นและสิ่งที่เรามองไม่เห็นหมายถึงอะไรเช่นขจัดให้มัสยิดสะอาดจากชิริก ใช่ไหมครับในมัสยิดจะต้องไม่มีชิริกมัสยิดจะต้องไม่มีสิ่งที่เป็นความงมงายคุรอฟาตนะครับจะต้องไม่มีการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้แล้วเกิดขึ้นในมัสยิดบริเวณมัสยิดเราก็จะต้องขจัดให้สิ่งเหล่านี้พ้นไปจากมัสยิดสิ่งใดที่ถูกกระทำในมัสยิดเป็นข้อห้ามหรือเราแวบรอบๆมัสยิดเราก็จะต้องขจัดให้สะอาดนะครับเพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงสั่งใช้ไว้ในกุรอานบอกว่าวะอะฮิดนาอิลาอิบรอฮีมวะอิสมาอีลอันฏอฮิรอบัยตียลิตฏออิฟีนวัลอากิฟีนวัรรุกะอิสสุญูดอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าและเราได้สั่งใช้ให้อิบรอฮีมและอิสมาอีลใครพี่น้องอิบรอฮีมอิสมาอีล ท่านนบีใช่ไหมครับอันฏอฮิรอให้ทั้งสองคนนั้นขจัดรักษาความสะอาดบัยตี บ้านของฉันบ้านของข้าที่ไหนล่ะมัสยิดฮารอมฉะนั้นมัสยิดนั้นก็คือบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไม่เหมือนกับมนุษย์แบบไหนล่ะเวลาที่เราบอกเนี่ยบ้านของเราหมายถึงบ้านนี้เราอาศัยอยู่แต่หากว่าบอกว่าบ้านของอัลลอฮ์ไม่ได้แปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นแต่เป็นสถานที่ที่เราจะใช้ในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการอ่านละหมาดในการสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้ท่านนบีอิบรอฮีมและท่านนบีอิสมาอีลรักษาความสะอาดบ้านของอัลลอฮ์เพื่ออะไรพี่น้องลิตตออีฟีนสำหรับบรรดาคนที่จะทำการตะวาฟวัลอากิฟีนบรรดาผู้ที่จะเอียติกาฟในมัสยิดวัรรุกะอิสุญูดบรรดาผู้ที่รุกูและสุญูดนั่นหมายถึงคนที่จะทำการละหมาดในมัสยิดนั่นเองนะครับแล้วก็มีหะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมในเรื่องของการทำความสะอาดมัสยิดนะครับหะดีษนี้รายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าบอกว่าอันนัมรออะตันซาดากานัตตะกุมมุลมัสยิดท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่ามีผู้หญิง คนหนึ่งนางเป็นคนผิวดำผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่จะคอยเก็บกวาดเช็ดถูมัสยิดของท่านรอซูลเป็นประจำเลย มัสยิดนบีในยุคสมัยท่านรอซูลนะครับฟะฟะกอดะฮารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะซะอะละอันฮาบะดะอียามแต่จู่ๆท่านรอซูลไม่เห็นผู้หญิงคนนี้ เอ๊ะถ้าผู้หญิงผิวดำคนนี้หายไปไหน ก็เลยประหลาดใจแปลกใจก็ถามบรรดาซอฮาบะห์ว่านางหายไปไหน มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งกล่าวกับท่านรอซูลบอกอินนะฮามาตะ ท่านรอซูลนางตายแล้ว พอท่านรอซูลได้ยินเช่นนั้นท่านรอซูลว่าอย่างไงพี่น้องไม่ได้เงียบไม่ได้เฉยนะ แต่อันหนึ่งมาจากเห็นความดีงามที่นางเคยปฏิบัติเอาไว้พอรู้ว่านางตายก็เลยถามบอกว่าพูดบอกว่าฟะฮัลลาอาดันตุมูนี ทำไมพวกท่านไม่บอกฉัน ทำไมตอนที่นางตายเนี่ยไม่บอกฉันฉันจะได้ละหมาดให้กับนาง ในบางรายงานบอกว่าไงพี่น้องบางรายงานบอกว่าท่านรอซูลคืนนั้นที่นางเสียชีวิตนางเสียชีวิตเวลากลางคืนมันมืดแล้วมันดึกแล้วก็เลยเกรงใจไม่กล้าไปปลุกท่านรอซูลก็เลยละหมาดและก็ไปฝังนะครับท่านรอซูลก็ถามว่าแล้วกูโบของนางอยู่ไหนหะดีษบอกว่าฟะอาตากับรฮาฟะศ็อลลาอะลัยฮาท่านรอซูลก็เลยไปที่กูโบที่นางฝังถูกฝังเนี่ยแล้วก็ไปละหมาดให้กับผู้หญิงผิวดำคนนั้นอันหนึ่งมาจากอะไรพี่น้องอันหนึ่งมาจากความดีงามที่นางเคยปฏิบัติเอาไว้นั่นคือเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดของมัสยิดนั่นเองนะครับประการที่3ที่เราได้จากหะดีษบทนี้สาเหตุสำคัญที่ท่านรอซูลส่งเสริมให้เราสร้างมัสยิด ให้เราดูแลมัสยิดใช่ไหมครับคืออะไรเพราะอะไรพี่น้องเพราะมัสยิดเป็นสถานที่ที่เราใช้สำหรับการปฏิบัติอิบาดะห์ใช้สำหรับการที่เราใช้ละหมาดอ่านอัลกุรอานซิกรุลลอฮ์นะครับแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของศาสนาเพราะการเรียนรู้ในเรื่องของศาสนาเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะในยุคสมัยเราพี่น้องตั้งแต่ยุคสมัยท่านรอซูลแล้วใช่ไหมครับสอนหนังสือที่มัสยิดยุคสมัยท่านรอซูลยุคสมัยบรรดาซอฮาบะห์บรรดาตาบีอีนบรรดาอัตบะตาบีอีนบรรดาอิหม่ามทั้งสี่ก็เรียนรู้กัน ในมัสยิดใช่ไหมครับฉะนั้นมัสยิดจึงเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับการปฏิบัติอิบาดะห์ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือการงานที่จะทำให้เรานั้นทำแล้วได้รับกับ รางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์จะทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นคนที่สร้าง มัสยิดคนที่ดูแลมัสยิดเขาจึงได้รับภาคผลของความดีงามที่ถูกกระทำขึ้นในมัสยิดใช่ไหมครับท่านรอซูลจึงบอกว่าคนที่สร้างมัสยิดอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบแทนเขาโดยการสร้างบ้านแก่เขาในสวรรค์ใช่ไหมครับเพราะนี่คือสถานที่แห่งการประกอบอิบาดะห์นะครับเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการสุดท้าย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตั้งเงื่อนไขเอาไว้เงื่อนไขอะไรพี่น้องเงื่อนไขที่จะทำให้เราได้รับการตอบแทนด้วยกับบ้านหลังหนึ่งในสวรรค์นะ คืออะไรพี่น้อง คือความบริสุทธิ์ใจ แปลว่าอะไรแปลว่าไม่ใช่แข่งกันสร้างแข่งกันสร้างสักแต่สร้างแต่ ไม่ได้มีความอิคลาส ใช่ไหมครับหวังอะไรล่ะหวังคนชื่นชม โอ้อวดใช่ไหมครับอยากได้ยินคำชื่นชมจากคนโอ้คนนี้ใจบุญคนนี้สุนทานคนนี้ตังเยอะร่ำรวยบริจาคที่บริจาคสร้างมัสยิดใช่ไหมแบบนั้นหรือเปล่าไม่ใช่พี่น้องเพราะอะไรเพราะสองสิ่งนั้นนะมันคือบาปที่ท่านรอซูลบอกฉันกลัวเหลือเกินที่มันจะเกิดขึ้นกับพวกเจ้าฉันกลัวมากที่สุดอัควะฟุมาอะคาฟุอะลัยกุมท่านรอซูลบอกบาปหนึ่งที่ฉันกลัวเหลือเกินว่ามันจะเกิดขึ้นกับพวกเจ้าคืออะไรพี่น้องอัชชิรกุลคอฟี คือชีริกที่ซ่อนเร้นคือชีริกเล็กนี่แหละคือการโอ้อวดพอท่านรอซูลบอกมันเหมือนกับอะไรมันเหมือนกับมดดำที่อยู่บนหินดำอยู่ในค่ำคืนเดือนมืดแปลว่าบางครั้งเราไม่ทันรู้สึกตัวว่าเรากำลังมีความโอ้อวดฉะนั้นเมื่อไรที่การงานที่เราปฏิบัตินั้นเราโอ้อวดอยากให้คนชื่นชมอยากให้คนมองเห็นใช่ไหมครับอยากได้ยินคำขอบคุณชื่นชมจากคนแปลว่าการงานที่เราทำนั้นจะไม่ได้รับการตอบแทนแต่อย่างใดทำไมพี่น้องคำพูดของใคร ไม่ใช่พูดของผม ไม่ใช่พูดของอุลามะแต่เป็นคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺบอกอะไรในกุรอานพี่น้องอัลลอฮฺบอกว่ากอดิมนาอิลามาอามิลูอัลลอฮฺบอกเมื่อถึงวันกิยามะห์พอการงานพอมนุษย์ได้กลับไปถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อการงานถูกนำมาวางอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมินอามาลินฟะญะอัลนาฮุฮะบาอัมมันซูรออัลลอฮฺบอกเราจะทำให้การงานที่เขาเคยปฏิบัติเอาไว้เนี่ยที่เขาเคยเหน็ดเหนื่อยที่เขาเคยคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันดีแล้วเนี่ยในดุนยาเนี่ยเราจะทำให้มันเป็นโมฆะแปลว่าไม่ได้รับการตอบแทนแต่สิ่งที่เขาจะได้รับคือความขาดทุนและการลงโทษเพราะอะไรเพราะเวลาที่เขาทำในดุนยาเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ใช่ไหมครับเขาหวัง คำชื่นชมจากมนุษย์เขาหวังคำเยินยอจากมนุษย์ใช่ไหมครับเขาอยากให้มนุษย์เห็นฉะนั้นการงานที่เราจะได้รับการตอบแทนเนี่ยมีอยู่กี่เงื่อนไขพี่น้องสองเงื่อนไขพี่น้องจำให้ดีๆทุกอย่างทุกชนิดอิบาดะห์ทุกชนิดหนึ่งบริสุทธิ์ใจใช่ไหมครับสองสิ่งที่เราปฏิบัติจะต้องตรงตามแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยหากว่าสิ่งที่เราทำไม่บริสุทธิ์ใจแต่สิ่งที่เราทำตรงตามแบบอย่างของท่านรอซูลได้รับการตอบแทนไหมไม่ได้แล้วถูกเรียกว่าการงานที่ดีไหมไม่ถูกเพราะอะไรเพราะต่อให้การงานที่เราทำเนี่ยมันถูกแต่เราโอ้อวดเพื่อมนุษย์เราไม่ได้รับการตอบแทนต่อให้การงานที่เราทำบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์แต่สิ่งที่เราปฏิบัติไม่ใช่คำสั่งของท่านรอซูลและเราจะได้ตอบแทนไหมไม่ได้ ใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะท่านรอซูลไม่ได้สั่งเอาไว้ไม่ได้สอนเอาไว้ไม่ได้ทิ้งเอาไว้เป็นแบบอย่างสิ่งที่เราทำจริงไม่ถูกเรียกว่าเป็นการงานที่ดีฉะนั้นหากว่าการงานที่เราจะถูกเรียกว่าเป็นการงานที่ดีเมื่อไหร่พี่น้องหนึ่งบริสุทธิ์ใจอิคลาสสองตรงตามคำสั่งและแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นสองสิ่งนี้แหละที่จะทำให้เรานั้นได้รับรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในทุกๆเรื่องในทุกๆการงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของมัสยิดนะครับโดยเหตุนี้ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงส่งเสริมให้พวกเรานั้นนะครับสร้างมัสยิดเพื่อที่อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนรางวัลอันใหญ่หลวงให้แก่เราในสวรรค์นั่นก็คือการที่อัลลอฮฺตะอาลาจะสร้างบ้านหลังหนึ่งแต่มีเงื่อนไขว่าเราจะต้องทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวไม่ได้หวังรางวัลตอบแทนจากมนุษย์ไม่ได้หวังการชื่นชมไม่ได้หวังการที่มนุษย์จะมองเห็นเยินยอในสิ่งที่เราปฏิบัติเอาไว้ไม่แต่เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นและนี่แหละคือสิ่งที่จะมาจำแนก การอีหม่านของเราความยำเกรงของเราและความเกรงกลัวของเราที่เรามีต่ออัลลอฮ์ตะอาลาว่ามีแท้จริงและมีมากน้อยขนาดไหนนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม